บุญคือเพื่อลดละซึ่งกิเลส แต่กลับสมัยนี้ทำกันเพื่อ ซึ่งหน้าตา ชื่อเสียง ลาภยศ กิเลสทั้งนั้น <sighs> ใครทำบุญแล้วไม่เช็คอิน เหมือนทำไม่สำเร็จ มาดูความจริงอันน่าสังเวชของพุทธพาณิชย์ 4.0 ที่เน้นยอดไลค์มากกว่ายอดบุญครับ หยุดก่อน อย่าเพิ่งยกมือสาธุ ถามใจตัวเองดูดีๆ ว่าที่เข้าวัดไปน่ะ อยากไปละกิเลส หรืออยากไปสร้างคอนเทนต์กันแน่ ยุคนี้บุญไม่ได้วัดกันที่ความบริสุทธิ์ใจ แต่วัดกันที่มุมกล้อง และแคปชั่น ถ้าทำบุญแล้วไม่ได้อวด กลัวยมบาลไม่จดแต้มหรือไง อ่านสามข้อนี้ แล้วถามตัวเองว่า คุณเป็นหนึ่งในนั้นไหม ภาพ 5 ทำบุญ 5 บาท ถ้าถ่ายรูป 5 ล้าน ตื่นเช้าใส่ชุดขาว ที่รีดมาอย่างดีเพื่อการนี้ จัดฉากถวายสังฆทาน หลวงพี่ครับ ขอมุมนี้ แสงเข้าทางนี้ ถ่ายแล้วเช็ครูป ไม่สวยถ่ายใหม่ พระจะฉันเพลไม่ทันช่างหัวมัน รูปกูต้องปัง นี่ไม่ใช่การทำทาน แต่มันคือการซื้อพื้นที่โซเชียล ลงทุนหลักร้อย หวังยอดไลค์หลักพัน ใจไม่ได้จดจ่อที่การให้ แต่จดจ่อที่ยอดวิว 2. โอนไว ได้ขึ้นสวรรค์ VIP สแกน QR code ปุ๊บ แคปสลิปโพสต์ปั๊บ สาธุ 99 ขอให้รวย 100 ล้าน ตรรกะพังพินาศ คิดว่าบุญคือตู้กดน้ำอัตโนมัติ หยอดเหรียญไปแล้ว ความรวยต้องหล่นลงมาทันที พุทธพาณิชย์สอนให้คนโลภในบุญ ยิ่งทำเยอะ ยิ่งได้คืนเยอะ ROI สูง ทั้งที่แก่นแท้ของศาสนา คือการละและวาง ไม่ใช่การเอาและขอ 3. ปิดทองต้องหน้าพระเท่านั้น คนยุคนี้เกลียดการทำดีแบบเงียบๆ ถ้าจะทำดี โลกต้องรู้ บริจาคเงินทีต้องมีป้ายชื่อตัวใหญ่ๆ ช่วยหมาแมวทีต้องไลฟ์สด ถ้าทำแล้วไม่มีใครเห็น รู้สึกเหมือนขาดทุน ปิดทองหลังพระกลายเป็นเรื่องของคนโง่ในสายตาคนยุคนี้ หารู้ไหมว่า ทองที่ล้นอยู่ข้างหน้า มันหนาจนปิดหูปิดตา จนมองไม่เห็นธรรมะของจริงหมดแล้ว บุญคือสภาวะที่ใจมันเบา และสงบ ไม่ใช่สภาวะที่ใจมันร้อนรน กระหายยอดไลค์ ถ้าทำบุญแล้วต้องมานั่งนับยอดแชร์ นั้นเขาเรียกการตลาดครับ ไม่ใช่กุศล ลองทำดีแบบไม่มีใครรู้ดูบ้างสิครับ แล้วคุณจะรู้ว่า ความอิ่มใจที่แท้จริง มันไม่ต้องรอให้ใครมาคอมเมนต์ว่าสาธุหรอกครับ